สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว รีวิวอะไร รีวิวยังวะ หมอแบตการกบครับผม เออ จำหน้ากับ แกเลยครับ
สีกเลยครับ
สีกเลยครับผม อันนี้มันสั่งมาจาก Lazada นะครับผม ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท บัว
เดี๋ยวเอานอนก่อน
มีเบิดเงินน่ะมีไหม
ได้มาแล้วอ่ะจับมือมา
เปิดมา นี่ครับมันจะเป็นกล่องเลย
อ่ะได้นอนตัวใหญ่แล้ว
แกะกล่องครับทิ้ง
เห็นหางมันไหมนี่
ครับ
เห็นหางมันอยู่
แกะออกมาครับ
ใช่ไหมล่ะ
มันจะมี หนึ่งคือที่ชาร์จจาก
แกมือมา
จากรถครับในรถชาร์จในรถยนต์จะเป็นหัวจะเป็นหัวที่จุดบุหรี่ครับ
ไอ้เจ้าจะได้กินหรอก
ชาร์จ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายชาร์จที่เสียบกับไฟบ้านครับผม แล้วก็จะมีถ่าน
มือผมมาเนี่ย
โอ้ยต้องมากอกดากกะกี้มึง
เขาจะมาไก่ออกไปไกลเขาเอาเด็กน้อย นั่นเลย
เดี๋ยวมึงถ่ายเลย มึงเห็นอย่าง
ไปหาในถุงไป
ตาย
มึงถ่ายแล้วมึงอย่าง
ไม่ได้ต้องเสีย
ขี้ดิน
เมืองยังไม่หนักนะสินน อ่า มาดูหัวก่อนครับ หัวมันจะเป็นหัวปรับ ปรับได้ครับรุ่นนี้เดี๋ยวนะ
โอ้ยแก้วตกกันนะแก้วตกกันนะแก้วตกกันนะแก้วตกแก้วตก
ตัวนี้จะเป็น
บ่เหลียวบ่เหลียว
โอ้ ในฝากล่องครับผมในฝากล่องใช้งานลุยฝนได้เป็น แอล อี ดี ครับ รุ่น PAE-XQ สามสิบสาม ครับผม
ไม่ลุงโตลง
นี้ไฟส่องได้ระยะไกลครับ แปดสิบ วัตต์ในในใน แอล อี ดี แปดสิบ วัตต์ครับผมถ่าน สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็ปรับไฟได้ ปรับไฟเล็กใหญ่ได้ กันน้ำได้ครับผม <coughs> รุ่นนี้จะมีสองสีในตัว สีขาวแล้วก็สีเหลืองครับผม เรามาดู ตัว body กันเลยครับ ตัว body ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม สามารถปรับได้ ปรับได้แล้วเนาะบ่ได้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
ได้เด้อ
ปุ่มปิดเปิดจะอยู่ตรงที่หัวเลยนะครับ
ได้เด้ออยู่ซื่อ โยงแม่งใช่เลย
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านครับผม
เอาอยู่บ่
ใส่ถ่านเปิด มันจะเป็นตัวนี้จะเป็นยางครับ
บ่เอาก็อยู่ซื่อ
ยางกันน้ำแล้วใส่ถ่านใส่ถ่านสองก้อน
มันสิขาด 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 ตัวทรงมันหนึ่งขาดได้ของเจ้านะ
แล้วก็ปิด
เอา นี่นี่ เอา เนื้อไป ว่าตังอยู่
เอามากันที่น้อง
อ่ะ เรามาลองไฟกันเลยครับ เปิดแก๊กแรก โอ้ จะเป็นไฟสีขาวครับ
อยู่เลย
ตัวสองจะเป็นตัวดับไฟครับ กดครั้งที่สามจะเป็นตัวกระพริบให้จังหวะ แล้วก็สีจะเป็นสีเหลืองครับผม
สีเหลืองมันบ่แห้ง
สามารถปรับได้
มันบ่หุ่ง
ว่าปัดได้เหรอ
ได้แล้ว
เสียเอง
แต่อาจจะมีตัวไฟ แอล อี ดี ข้างหลังเป็นตัวบอกสถานะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ประมาณ
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
แปดถึงสิบสองชั่วโมง
จับแม่งใหม่มาดูจับแม่งใหม่มาดู
ใช่ ของพี่น้อง
ตัวนี้มันเป็น
ของพี่น้อง
ปิด ครับผม วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงนี้เพียงแค่นี้ครับ เพราะผมสั่งมาสองตัวแล้ว ใช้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 งานได้โอเคเลยครับ
แต่มันยังอยู่
ตัวนี้เป็น
เสียงมันบ่หุ่งสีขาวนี่หุ่งดี
ตัวนี้จะเป็นสีขาว สีขาว drop
เอาสีเอาก๊อกนี่มันก็บ่หุ่งบัด
เอามันก็ drop มึงอีกกล้องหนึ่งดู
อืม
อีกกล้องหนึ่งนั่นไง
สีเหลืองบ่ค่อยหุ่งสีขาวค่อยหุ่ง
สีส้ม โอ้โอเคครับ
แต่ว่าก๊อกก๊อกสองมันบ่หุ่งว่ะ
เดี๋ยวมันโอ้ เดี๋ยวมัน
โอเค เราขอจบรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ